เฮ้ย ตอนนี้ Skibidi Toilet กับ G-Man มาแล้ว
นั่นไม่ใช่ โอ้โห นั่นมัน G-Man เฮลิคอปเตอร์ยักษ์นี่
จริงด้วย
เริ่มเลยกดเริ่มเลย อีกสองตาเธอก็จะปลดล็อกไททันตัวใหญ่แล้ว
ไปกัน เอ้ย ดูหน้ามันดิ หน้ามันโคตรกาก
ใช่ปะ
เย้เสร็จแล้วมาทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมมันนาน
เธอกดแล้วนะ
มันสั้นจังเพราะว่าพวกตอนที่แล้วใครยังไม่ดูตอนที่แล้วไปดู
เฮ้ยดูดิ
อืม
สังเกตป่ะว่าทุกที่มันพังไปหมดเลยอะมินดี้
จริงด้วย
ดู
โหอะไรอ่ะ
แปลแปลทุกคนต้องเตรียมพร้อมนะให้กับชักโครกที่แข็งแรงอันตรายในอนาคตเนาะใช่ไหมดินึกดูดิสมมติ G-Man ยักษ์ทำลายหลังคาเข้ามา จะทำยังไงทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ สมมติ G-Man ยักษ์ตามพวกคุณมาที่บ้านเอ่อพวกคุณจะทำยังไงโอเค ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ สมมติเจอ G-Man ยักษ์อะโอเคแต่ทีมพวกเราก็เก่งกาจแล้ว
บางคนน่าจะคิดว่ากรีด
ใช่ไหม
เพิ่ม energy ยังไงอ่ะ อุ้ยเราจะซื้ออันนี้ได้แล้ว
ก็ปลดล็อก อ๋อในการเพิ่ม energy ก็คือต้อง
เราจะซื้ออันนี้ได้แล้ว
ต้องชนะด่านใหม่ๆ ถ้าชนะด่านเดิมจะไม่ได้เพิ่ม energy เข้าใจมันได้ต้องชนะด่านใหม่ๆ ถึงจะได้แบบเพิ่ม energy แบบตลอดไปอ่ะ ต้องชนะด่านใหม่ๆ แต่ถ้าชนะด่านเก่าๆอ่ะจะไม่ได้นะ ได้แค่เงินกับกล่องนะมันดีโอเค
อืม
เนี่ยคือต้องชนะปลดล็อกกูด่านใหม่
ขอน้ำนิดหน่อย
โอเคมันดีมา
แต่
ดูเหมือนว่าดีเจพวกนี้กำลังปกป้องชักโครกที่แข็งแรงเนาะใช่เปล่าเราต้องเตรียมพร้อมโอเคไปเอาเลยมันดีพร้อมยัง อย่าลืมกดไลค์กด
ไป
subscribe นะทุกคน
ใช่ เป็นกำลังใจให้ด้วย
กด subscribe เอ่อกด subscribe แล้วก็กดไลค์ถ้าเกิดอยู่ทีมพวก Camera Man กด dislike ถ้าอยู่ทีมชักโครกนะทุกคน <laughs> เอ้ยหมายถึงแบบ กดเอ่มกดแชร์
กดไลค์
ไม่ไม่กดไลค์กับ subscribe ถ้าอยู่ทีม Camera Man กดแชร์ถ้าอยู่ทีมชักโครกนะทุกคนมามาพร้อมยังมินดี้ Skibidi เอ้ยจีอ่อมพวกชักโครกตัวจิ๋วมันสามารถยิงเลเซอร์ได้ด้วยอ่ะเฮ้ยนึกดูดิ
จริงร่วม
คนเฮ้ยช่วยกันจัดการแล้วมินดี้ช่วยกันแป๊ะช่วยกันช่วยกันทีมแค่มา
มามามา
อาวุธพวกเราโคตรกากเลยเนาะมินดี้
จริง
นึกดูดิไม้แบบตีชักโครกเหล็กจะทำอะไรได้
โอ้โห
อืออือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเฮ้ยเราซื้ออันนี้ได้แล้ว
อืม
วางเลยเหรอ วางเลยเหรอ
เออวางเลยโอ้โห โอ้ โห มาจากมิติแห่งคล็อกแม่ แข็งแรงจริงๆ
เท่มากเลยอ่ะ
อือหือ
ไปใกล้ๆมันดิโคตรเท่เลย
โอ้โห ดู
ออกไงอ่ะออกตรงไหนอ่ะ
ก็ตรงนั้นอะ
นี่เนาะอ๋อ โอเคมา
กดได้ดีเลย โอ้โห
ตัวนี้ก็ทำทุกอย่างได้นะ
โอ้โห
พันเลยเหรอ damage โคตรเยอะอะ
เขาต้องอัปเกรดไททันเธอแล้วแหละ อัปเกรดตรงนี้กด unit กด unit ใช้เหรียญอัปเกรดนะ ใช้อัปเกรดรัวๆให้หมดเลยให้มันหมด โอ้โหดูเลือดเฮียดิ
โคตรเท่เลยอะ
โอเคเธอตันที่สี่สิบหกโอเคมา มามามาเดี๋ยวระวังพวกแคมราตัวจิ๋วทุกคนกดไลค์กับ subscribe นะถ้าอยากได้ตัวทองตัวนี้โอเคกดเริ่มเลยดิ
เอ อ
ดูนี่นะ
ครอกแม่
ดูครั้งนี้นะ one shot โอ้โห
โหอะไรอ่ะ ตายเร็วมากเลยอ่ะ
โอเคพร้อมสำหรับ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมกันก่อนมันดิ โอเคมาทุกคน มาพร้อมยังมินดี้
แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ทำได้ทุกอย่างแล้ว
มามา เออ เรางงเราไม่ชอบตรงบัตรบาทแบบวงกลมเพราะว่ามันโดนทุกตัวหรือเปล่าเนาะใช่ไหม
เออไม่โดนอ่ะ
พร้อมสำหรับบอสยังเฮ้ยดูดิพวกดีเจนั้นได้มาบุกแล้วไปไปไป
เราน่าจะวางใกล้ๆกว่านี้เออ ไม่ชอบไอ้สไลเซอร์อ่ะมันไม่โดนทุกตัว
โอ้โห อืมอ๋อตัวอันนั้นเป็นแบบระเบิดใช้เวลานิดนึงในการจัดการ โอเค
Next
ไปด่านต่อไปกัน โอเคทุกคน ไป อ๋อเราขอสุ่มกล่องก่อนนะมันเด้
โคตรเท่อะโคตรยักษ์อะ ตัวใหญ่กว่าเราอีก
โอเคเดี๋ยวนะมินดี้เราขออัปเกรดก่อน เออไม่อัพดีกว่าโอเคมินดี้มามา โอเคมามามา มาพร้อมยังมินดี้ ไปกันเลยทุกคน
ไป
โอเคมา
อุ้ยเร็วมากเลยอะจัดการโคตรเร็วอะ
อ๋อถ้าเล่นคนเดียวมันจะมี auto แต่ถ้าเล่นหลายคนจะไม่มี โอเคมา โอ้โห อ๋อ ตัวที่อยู่ในวงกลมค่อยๆลดลดแล้วก็ระเบิดตอนจบโอเคมามามา เฮ้ยทุกคน
เจ๋ง
เอาพร้อมยังดิ
อะไร Squarelizer
ไป เฮ้ย โอ้โหควบคุมพวกชักโครกเฮ้ยมินดี้พร้อมยังสำหรับ โอ้ไม่ จะเป็นพวกสกิบิดี้ที่บินได้ป่ะมินดี้เธอรู้สึกป่ะว่ามันแข็งแรงขึ้นอ่ะ
จริง
เธอรู้สึกป่ะโอเคมาทุกคน ดูเลือดพวกสกิบิดี้ดีมันเพิ่มมาคือเยอะขึ้น
จะจัดการได้ไหม ทุกคนใครคิดว่าชนะ
โอ้ชนะ
โคตรแบบเดียวอะ
ปรากฏ next ต่อต่อต่อ เดี๋ยวเรารู้สึกเหมือนเราอยู่ ซ้ำๆเดิมๆเนาะมินดี้กับล็อบบี้วะ
เออไม่เอาอ่ะ
เรารู้สึกเหมือนเล่นด่านเดิมๆเรื่อยๆเลยเนาะ
อืมก็ใช่ไง
จริงเหรอ
เออเหมือนเดิม
เหมือนเริ่มใหม่จากด่านหนึ่ง โอเคมินดี้ไปตรงนี้ไปไปไป เฮ้ยมินดี้มาดูแล้วบอสจะเกิดแล้วกดด้านข้าง โอเคอย่าพึ่งนะอีกสาม นาทีนะคน
สามนาที
บอสจะเกิดแล้วนะทุกคน อ๋อตอนเราเราสุ่มไข่มินดี้วิชมีรักนะ โอ้ได้ของไม่ดีอะทุกคน
ตอนแรกเราคือแบบชิลนะก็ได้ของกะ แบบได้ของดีอยู่แล้วอะแต่ว่าคือแบบฉันได้ตำนาน แบบครั้งเดียวก็ได้อยู่ละ
เฮ้ยเราได้ทีวีวูแมนอะมินดี้โอ้โห
ดีละ
ไอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อัน ไหน <laughs>
ขึ้นข้างบนดิ ขึ้นข้างบนดิ เนี่ยเหรอ
เออเรายังไม่ได้แต่มินดี้มันใกล้เกิดแล้วช่วยบอก
ฮะไม่ได้เหรอ แต่เธอได้แล้วไม่ใช่
เออช่วยบอกนะว่ามันมาหรือยังอะ มันดี้มันมาแล้วอีกสองนาที มา
เตียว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 
มามันดี้มาพร้อมยังพร้อมยังกดด้านข้างกดด้านข้าง อ๋อ ก่อนอันนี้เธอควรอัปเกรดวะอัปเกรดอัปเกรด ไปเพื่อเตรียมพร้อมโอเคมาพร้อมยัง ไปกลางกระบาดมากดไปตรงด้านข้าง defeat boss ไป โอเคอย่าเพิ่ง
ยังไม่ แต่ว่าขอสุ่มไข่
ฮะ เดี๋ยวบอกนะ
เฮ้ย ต้อง เตียวเตียวเตียวตี
มีใกล้เกิดแล้ว
เฮ้ย
มินดี้ใกล้เกิดแล้วมาแล้วอันนั้น
ได้เนี่ย
trash มาแล้วมาแล้วมินดี้มาแล้ว
มาไหน
หนึ่ง สองนาทีหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าได้ เธอสุ่มไปเธอก็ไม่ใช้อยู่ดีเพราะ energy เธอมินดี้มันมาแล้ว หยุดเปลืองเพชร
มาเมออะไรลอย
ยังพร้อมไง
รู้ว่าเตรียมพร้อมแต่มันอีกนาน
เนี่ยนะ
อะไรมาแล้วมาแล้วนั้น มันยังไม่มา เนี่ยมันยังไม่มาเนี่ย
รู้แต่เตรียมพร้อม
หยุดจับ โอเค หกห้าห้าห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าเอ็ดห้าสิบห้าสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่สี่สามสี่สองสี่เอ็ด
ใช่ไหม
สี่สิบสี่สามเก้าสามแปดสามเจ็ดสามหกสามห้าสามสี่สามสามสามสอง สามสิบสามเอ็ดสามสิบ ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด
สิบเก้าสิบแปด สิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสอง
สิบหก
สิบ
สองสอง
สิบเอ็ดสิบ
สิบเก้าแปด
เก้า แปดเจ็ด
เจ็ด
หกห้า
ห้า
สี่
สี่
สามสอง
สาม ชิมาพร้อมยัง อย่างนี้ภาษาจีน อ๋อเวลาพอเผลอกดเข้าไปก่อนรีบเข้าเร็วมันดีเวลาพอเราเผลอกดไปก่อนสองวิ พอเผลอกดเข้าไปก่อนสองวิอะมันคงจะไปแล้วมั้ง ไม่น่าเผลอกดเลยอะ
อื
อ๋อ
ม
รออีกสิบเก้านาทีบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย
บายอุตส่าห์โห